เอาทำดีๆลูกทำดีๆ
Nobody, nobody
หนูก็เต้นแบบหนูเลย
เออเต้นเลยลูกเต้นเลย
Nobody, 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 nobody. 난 싫은데 왜 난
แดงก็
อะไรก็ไม่รู้
กง
แวะมานั่งกิน
อ่ะเต้น
เอา
Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
เอาไม้มาเอาไม้มา
เพลงน้องเหนือเต้นคือคือเด้
ไม่ต้องถือไม้
เออเอาเต้นเลยลูก
Nobody, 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 nobody but you. I want nobody, nobody but you. I want nobody, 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 nobody.
โทษค่ะ
ทำอย่างนี้หน่อยสิ
เออทำอย่างนั้นสิ
난 행 복 한데 난
ทำอย่างนี้หน่อย เร็วทำเหมือนครูปุ้ยสอนน่ะ เอาเต้นด้วยกันมา
อ่ะแม่ปุ้ยลูกเร็วแม่ปุ้ยอ่ะ
อ่าเต้นด้วยกันเร็ว เอาไม้วางไว้มันเต้นกันยากมาเลยเต้นด้วยกันกับแม่
เห็นไหมนั่นเห็นไหมนั่นทำมือนั่น
ลืมแล้ว นี่ไง อ่าแล้ว
เอาเอาเอา
Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. Nobody, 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 nobody but you. Nobody, nobody but you. I want nobody, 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 nobody. Nobody, body. I don't want nobody, body.
ถ้าเต้นสิลองก็เต้น
ห้องก็บ่ทันอยู่จะบ่เต้นหรอกดีดีดีโอเคกำลังดีกำลังดีเอาต่อต่อ
เขายังไม่ถือไม้ เลยลูก
I want nobody, nobody but you.
เอา
I want nobody, nobody but you.
เต้นหน่อย
I want nobody, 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 nobody but you. Nobody, nobody, nobody but you. I want nobody, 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 nobody.
อันนี้ไม่เป็นแล้วลูก อันนี้ไม่เป็น